เจาะลึกแบบละเอียดวิธีการเทรดแบบ หนึ่ง นาทีที่มือใหม่ห้ามพลาด อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆแล้ว คุณสามารถเอาไปทำกำไรได้เลย พร้อมกับแจกฟรีใช้ก่อนใครสัญญาณซิกซี่หนึ่งนาที ที่ผมลองใช้แล้วสามารถ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Maser G ครับ คนที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกของวงการเทรดได้อย่างมีความสุขครับ เพราะผมจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆนะฮะมาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเรียนรู้และก็ทำกำไรกันได้เลยนะฮะมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคของผม และเอาไปทำตามเพื่อฝึกฝนทำกำไรได้ในทันทีครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆซึ่งกันและกันฮะอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับและใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีเทรดผมได้ทิ้งลิงก์สมัครบัญชีเทรดของ แปด เอ็กซ์ Trade ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเพื่อนๆสามารถสมัครบัญชีเทรดได้ฟรีและจะมีเงินทดลองให้เพื่อนๆเล่น หมื่น เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆครับส่วนใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมนะครับเข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยโดยในกลุ่มเนี่ยจะมีโค้ชสอนต่างๆมากมายเยอะแยะเลยพร้อมกับมีไลฟ์สดทำกำไรฟรีด้วยเข้ามาศึกษากันก่อนครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าหากแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนก็ให้บอกเขาไปว่า เอ็ม จี หรือ Maser G ก็ได้โอเคในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเจาะลึกนะครับการเทรดแบบหนึ่งนาทีด้วยสัญญาณ Sixy แบบหนึ่งนาทีหรือ แปด เอ็กซ์ Predator นะครับที่ตอนนี้เนี่ยเปิดให้บริการมาผมเนี่ยใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างผมจะมาบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยรวมไปถึงตัวอย่างออเดอร์ของผมนะครับที่ผมได้มีการเทรดกับเจ้าสัญญาณตัวนี้เนี่ยมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าตอนที่ผมได้เข้าออเดอร์เนี่ยผมคิดอะไรอยู่และผมเนี่ยก็จะมีการสรุปให้เพื่อนๆดูด้วยว่าสุดท้ายแล้วเจ้า แปด เอ็กซ์ Predator เนี่ยในความคิดเห็นของผมเนี่ยมันเป็นยังไงและเพื่อนๆมือใหม่คนไหนนะครับที่อยากได้เจ้าตัวสัญญาณนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับอย่างที่เพื่อนๆรู้กันครับตอนนี้เนี่ยทาง Sixy Signal และ แปด เอ็กซ์ Trade ครับได้มีการจับมือร่วมกันครับทำสัญญาณออกมาหนึ่งตัวครับชื่อว่า แปด เอ็กซ์ Predator นะฮะและก็ได้มีผลลัพธ์ต่างๆออกมามากมายนะครับโดยทาง แปด เอ็กซ์ Predator เนี่ยเป็นสัญญาณแจกฟรีนะแบบมีเงื่อนไขครับฟาดกำไรจุกๆ หกพัน บาทโอ้โหเพิ่งเข้ามาก็ถูกใจเลยนี่เป็นคำพูดของสมาชิกในกลุ่มนะครับวินมาแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมของแท้นู่นนี่นั่นนะครับเห็นไหมใครอยากได้ทักหาแอดมงแอดมินเนี่ยนี่เจอ loss แต่ก็ตามคืนไวพอร์ตเล็กๆผ่านไปก่อนฝึกความคล่องขอบคุณโค้ชที่ให้ใช้ฟรีแบบฝึกฝนครับผมจะเปิดรูปต่างๆให้เพื่อนๆดูนะโดยผมต้องบอกเพื่อนๆเอาไว้ก่อนนะครับว่าเจ้า แปด เอ็กซ์ Predator ตัวนี้เนี่ยตอนนี้นะครับเป็นแบบ Beta Test นะครับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้แบบฟรีๆเลยซึ่งใครนะครับที่อยากได้เจ้าสัญญาณตัวนี้นะครับสามารถทักไปหาแอดมินที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับบอกว่า เอ็ม จี ให้มารับสัญญาณ ซิกซี่ หนึ่ง นาทีครับโดยเงื่อนไขของมันคือเพื่อนๆจะต้องสมัครผ่านลิงก์ของผมนะที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้หลังจากนั้นครับคุณจะต้องเติมเงินเข้าไปในพอร์ตอยู่ที่ หนึ่ง พันห้าร้อย บาทครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะเพื่อนๆไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจริงในการเทรดนะครับกดใช้เป็นบัญชีฝึกหัดก็ได้หรือคุณจะใช้บัญชีเงินจริงในการเทรดก็ได้แล้วแต่ความเสี่ยงที่คุณรับได้เลยหลังจากที่คุณได้รับสัญญาณมาแล้วเนี่ยคุณก็สามารถเอาไปใช้เทรดทำกำไรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพื่อนๆที่จะเข้ามาลองเทรดนะครับเพื่อนๆควรที่จะมี limit แล้วก็สร้างวินัยให้กับตัวเองในการเทรดด้วยนะตั้งเป้าหมายไปเลยครับว่าคุณอยากจะชนะกี่ชุดนะครับสองชุดสามชุดสี่ชุดก็ว่าไปนะฮะหรือว่าคุณตั้งเป้าหมายไปเลยว่าหากมันแพ้ loss เนี่ยคุณสามารถ loss ได้กี่ชุดแบบนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงให้กับเพื่อนๆในตอนเทรดได้มากขึ้นเลยทีเดียวนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับอย่างแรกเนี่ยให้เพื่อนเข้ามาที่แพลตฟอร์ม แปด เอ็กซ์ Trade ครับและเดี๋ยวเราจะเข้าไปอธิบายออเดอร์ที่เราเข้าเทรดกันเลยดีกว่าโดยในออเดอร์แรกนี้นะครับเป็นการกดขึ้นนะฮะมีสัญญาณอยู่ที่ อี ยู นะครับ แปด X Predator เนี่ยจะมีสัญญาณอยู่ตัวเดียวคือ อี ยู นะณตอนนี้นะครับมันบอกว่าให้เรากด buy ในแท่งถัดไปได้เลยครับผมก็เตรียมกด buy ครับสำหรับออเดอร์นี้ฮะหลังจากนั้นครับผมก็กด buy ไปนะครับตามที่ลูกศรบอกนะครับผมใส่ออเดอร์ไปที่ห้าร้อยบาทครับซึ่งเงินในพอร์ตของผมมีอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับผมใส่ออเดอร์ไปประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตครับแบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการ save ตัวเราไประดับหนึ่งแล้วนะครับยังไงซะเราก็จะมีเงินทบพอถึงสามไม้แน่นอนครับเพราะว่าผมออกออเดอร์ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนั่นเองและเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับในออเดอร์นี้เนี่ยเปิดเรื่องมาก็คือกราฟมันไม่ตรงเลยฮะทางสัญญาณเนี่ยบอกว่ามันมีการปิดชนะนะครับเป็นเขียวเล็กๆนะฮะตามที่ผมซูมให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะแต่ในกราฟของ แปด เอ็กซ์ นะครับตอนนี้เนี่ยมันปิดเป็นสีแดงครับทำให้ผมนะครับคิดเอาไว้ว่ายังไงซะตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีการทบเงินนะครับจากการที่ผมใช้ประสบการณ์ในการวิเคราะห์นะครับผมได้ย้อนกลับมาดูกราฟเล็กน้อยฮะและผมก็เห็นว่าเป็นเทรนขาลงนะครับมีแท่งสีเขียวแท่งนี้เนี่ยเกิดเป็นแรงซื้อแบบใหญ่ๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันแปลว่าน่าจะเป็นแนวโน้มในการกลับตัวระยะสั้นนะครับเป้าหมายที่กราฟเนี่ยน่าจะไปต่อน่าจะอยู่ด้านบนนะครับเพราะว่าด้านบนเนี่ยน่าจะต้องมีแนวต้านให้กราฟวิ่งไปหาก่อนที่จะมีแรงขายนั่นเองดังนั้นแล้วในออเดอร์ต่อไปนี้นะครับสัญญาณเนี่ยไม่ได้บอกให้ผมซื้อ buy ต่อนะแต่ผมคิดไว้ว่าแท่งนี้เนี่ยยังไงก็ปิดเขียวแน่นอนผมจึงเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปครับโดยผมทบเงินไปสองออเดอร์นะฮะใส่ไปที่ หนึ่งพัน บาทครับ เรียบร้อยนะครับก็ win ไปนะฮะในออเดอร์นี้เนี่ยเท่ากับว่าผมบวกมาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาทนะครับหักทุนจากออเดอร์เก่าแล้วก็ถือว่า win มาสวยงามครับผมนี่อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าทุกๆสัญญาณนะครับทุกๆสัญญาณต่างๆมันเป็นเพียงเครื่องช่วยให้เราตัดสินใจในการเทรดได้ง่ายขึ้นนะครับมันไม่ได้เป็นคนบอกให้เราเทรดอย่างนั้นเทรดอย่างนี้คนที่ตัดสินใจในการเทรดได้เนี่ยมีเพียงแค่ตัวเราเท่านั้นนะครับไม่ใช่ใครไม่ใช่โบรกเกอร์หรือไม่ใช่ผมนะฮะเพื่อนๆเองนั่นแหละครับเป็นคนที่ตัดสินใจว่าคุณจะเทรดหรือไม่เทรดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปกันดีกว่าครับในออเดอร์นี้นะครับเป็นการกดลงนะฮะมีสัญญาณ sell เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยเราก็มาเตรียมตัวกด sell ได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่ ห้าร้อย บาทเช่นเคยครับ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เวลาเนี่ยมันนับจนถึงศูนย์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดออเดอร์ sell กันครับ ราคาที่เราควรได้อย่างน้อยในการเทรดนะครับ นั่นคือราคาเปิดนะครับ ใครที่ได้ราคาต่ำกว่านั้นเนี่ย แล้วเราจะไปโทษสัญญาณว่าก็สัญญาณมันกระโดดนี่ ก็กราฟมันกระโดด อย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อแก้ตัวของเราเองนะครับ ไม่ใช่ความผิดของทางโบรกเกอร์หรือสัญญาณแต่อย่างใดนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีการรู้อยู่แล้วนะว่าโบรกเกอร์เนี่ยจะต้องมีการ delay สักเล็กน้อยก่อนที่มันจะเปิดออเดอร์ให้กับเพื่อนๆได้ คุณจะต้องเป็นคนกะเวลาเอง ซึ่งเวลาตรงนี้เนี่ยผมให้ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีครับ เพื่อนๆจะต้องมีการกดออเดอร์ก่อน หนึ่งถึงสอง วินาทีนั่นเอง อ่ะโอเค เห็นไหมครับทุกคน ผมก็ได้ราคาเปิดพอดีเป๊ะเลยนะครับ และเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ามันเป็นไง เรียบร้อยครับก็ win มานะฮะในออเดอร์นี้บวกมาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บาทนะครับก็จัดว่าสวยงามเลยนะฮะผมจะสรุปเป็นข้อๆให้เพื่อนๆฟังก่อน สัญญาณตัวนี้ครับตัวกราฟของ แปด เอ็กซ์ Trade และตัวสัญญาณนี้ยังไม่ได้มีการตรงกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าทางโบรกเกอร์โกงหรือทางสัญญาณมันจะโกงนะครับทางตัว Sixy นะครับกับทางตัวโบรกเกอร์ตอนนี้เนี่ยยังใช้เซิร์ฟเวอร์ของกราฟนะครับคนละอันกันอยู่ ซึ่งมันก็ไม่แปลกครับตอนนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของ Beta Test นะครับเขาเปิดให้ใช้ฟรีมันยังไม่ตรงกันนี้ก็โอเคครับไม่เป็นไร แต่ผมมองว่ามันก็พอใช้งานได้นะฮะโดยข้อต่อมานะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆเลือกเข้าออเดอร์กันหลังที่มัน loss นะครับแล้วคุณก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยว่าคุณจะเล่นไปกี่ออเดอร์อยากจะได้สัก สอง ชุด สาม ชุด หรืออยากจะได้สัก สี่ห้า ชุดอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป แล้วคุณจะต้องเตรียมเงินมาในพอร์ตให้มันพอดีกับการทบสามไม้นะฮะแนะนำให้เพื่อนๆเล่นโดยการหากคุณเจอ loss หนึ่งครั้งแล้วนะครับให้เพื่อนหยุดไปก่อนครับแล้วไปรอ loss ครั้งหน้าเพื่อนๆค่อยไปเข้าออเดอร์กันก็ได้ ด้วยความที่เจ้าตัว แปด เอ็กซ์ Predator นะครับเป็นสัญญาณการเทรดแบบ หนึ่ง นาทีนะครับเพื่อนๆที่กำลังจะเทรดที่ time frame หนึ่ง นาทีเนี่ยควรจะรู้เอาไว้ก่อนเลยนะครับว่ากราฟ หนึ่ง นาทีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความผันผวนสูงครับคุณควรที่จะนับเวลาในการเทรดดีๆนะครับถ้าอยากจะได้ในราคาเปิดเนี่ยก็จะต้องมานับเวลากันเอาเองตรงนี้ด้วยนะครับหรืออาจจะง่ายกว่านั้นครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมารอดูเวลาตรงนี้นะครับแล้วให้มันไหลกลับลงไปจนเหลือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่อยกดเข้าออเดอร์นะครับมันจะไม่ delay เลยแม้แต่วินาทีเดียวเพื่อนๆอาจจะมาดูเวลาตรงนี้ก็ได้ในการเทรดทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นความรู้เอามาฝากกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กำลังจะเทรดใน time frame หนึ่ง นาที หรือใครนะครับที่กำลังจะเทรดด้วยสัญญาณ แปด เอ็กซ์ Predator นะครับอย่าเพิ่งไปมั่นใจในตัวเองมากจนเกินไปนะฮะว่าเรามีสัญญาณแล้วเราจะทำกำไรได้แน่นอนนะครับให้คุณเนี่ยมองเรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องรองนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมองไปที่เป้าหมายและวินัยเป็นเรื่องหลักเลยนะฮะดูก่อนนะครับว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ดูก่อนนะครับว่าตรงจุดๆนั้นที่เราเทรดเนี่ยมันชนกับข่าวไหมหรือไม่แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเวลาที่มันมีข่าวเนี่ยก็กราฟอาจจะเกิดอาการผันผวนและเกิดเทรนไหลเนี่ยก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะอยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันครับก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบแล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า เอ็ม จี หรือ Maser G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในทุกๆ ช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย